สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของคนราศีพิจิกเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับช่วงต้นเดือนก็ยังนิ่งๆหน่อยนะ ชีวิตค่อนข้างราบเรียบนะครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ธุรกิจการงานก็ยังนิ่งอยู่ ไปเรื่อยๆไม่มีความวุ่นวายอะไรมากมายนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง ยังอยู่สถานการณ์นิ่งๆอยู่นะ หรือว่าถ้าใครที่ทำพวกเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ย มันก็ยังเป็นรายได้ให้คุณได้อยู่นะครับมีลูกค้ามีอะไรอยู่นะแต่ให้ระวัง เรื่องเจ็บป่วย ได้10ดาบสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องโควิดด้วยนะ ช่วงนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีย่ำแย่ปวดหลังปวดเอวนะครับมีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะ คนราศีพิจิกเนี่ย หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจพวกสปาพวกนวด แผนโบราณแผนไทยอย่างเงี้ย หรือทำกายภาพบำบัดเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรมันก็จะส่งผลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยดำเนินก้าวหน้าไปได้นะครับเพราะมันเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยเนาะถ้าเป็นธุรกิจพวกนี้นะครับการเงินก็มาแบบชนิดที่แบบว่ามาเรื่อยๆนะแต่มาไม่เยอะนะครับยังพอมีเข้ามืออยู่บ้างกระแสการเงินพัดมาบ้างนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ย อ๋อแล้วใครที่ทำธุรกิจ ทำงานเป็นตัวแทนนายหน้าเนี่ยขายประกันเนี่ยก็ยังได้อยู่นะไม่มีปัญหานะครับ การเงินก็มาเรื่อยๆอย่างที่บอกใครมีธุรกิจ ที่อยู่แถบชานเมืองหรือไม่ก็ที่อยากจะขายเป็นที่เล็กแถบชานเมืองก็ยังได้ขาย นะ เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับการเงินยังมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยในเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้คือมันค่อนข้างจะเหนื่อยต้องวิ่งต้องอะไรด้วยตัวคนเองตลอดเลยตัวคนเดียวเลยอ่ะเนี่ย แต่ถ้าเป็นข้าราชการนะถ้าใครจะไปสอบนี่คือก็มีเกณฑ์สอบได้อยู่นะ นะครับสุขภาพอย่างที่บอก ก็เรื่องภูมิแพ้ด้วยนะครับเนี่ยภูมิแพ้ หรือธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้คือถ้าเกิดใครขายออนไลน์อยู่ก็ทำได้เกี่ยวกับพวกสื่อสารต่างๆโทรคมนาคมโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย ก็ยังขายได้ก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่นะครับแต่ว่า เดือนนี้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างนิ่งๆ การเงินมีเข้ามาแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีกระแสการเงินพัดผ่านเข้ามาได้บ้าง มาเรื่อยๆ ไม่มากแต่ก็มี นะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆซึมซับเข้าไป นะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะครับ